ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาว เมืองไร่ขิงที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้ง ข่าวประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับวันที่ 25 ตุลาคม 2566 นะครับก็จะมีหนังสือจากโครงการชลประทานนครปฐมนะครับแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่จังหวัดนครปฐมฉบับที่ 2 ก็เป็นการ แจ้งเตือนมายังเกษตรกรแล้วก็พี่น้องที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำท่าจีน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับสำหรับสืบเนื่องจากสถานการณ์ น้ำในลุ่มน้ำท่าจีนที่มีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำท่าจีนเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อชุมชน นอกแนวกั้นน้ำในพื้นที่อำเภอบางเลน และในช่วงน้ำทะเลหนุนนะครับสูงส่งผลกระทบต่อชุมชนนอกแนวกั้นน้ำในเขตพื้นที่อำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพรานในวันที่ 24 ตุลาคม 2516 มีปริมาณน้ำที่ระบายลงแม่น้ำท่าจีนนะครับหลายแห่งก็จะผ่านประตูระบายน้ำนะครับพลเทพจังหวัดชัยนาทผ่านประตูระบายน้ำโพพยาจังหวัดสุพรรณประมาณนี้นะครับก็จะมีหลาย ๆ ประตูนะครับที่มีการระบายน้ำผ่านโดยโครงการชลประทานนะครับสำหรับเนื้อหาสาระสำคัญนะครับก็จะมีการนะครับ ประกอบกับระดับน้ำพยากรณ์ที่ปากแม่น้ำท่าจีนจังหวัดสมุทรสาครมีระดับน้ำทะเลหนุนสูง ระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นะครับและประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศระยะปานกลางระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2566 นี้จะเกิดแนวร่องมรสุมเลื่อนผ่านมาพาดผ่านภาคตอนใต้นะครับตอนบนภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งส่งผลกระทบทำให้ระดับ2แม่น้ำท่าจีน ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมมีระดับน้ำสูงขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำ โครงการชลประทานนครปฐมจึงใคร่ขอความอนุเคราะห์ท่าน นะครับประกาศประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ภาคเอกชนเกษตรกร ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่ริมฝั่ง2แม่น้ำท่าจีน และบริเวณลุ่มต่ำในพื้นที่อำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพรานเพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันทรัพย์สินซึ่งอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับทั้งนี้ขอให้ติดตามเฝ้าสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด อันนี้ก็เป็นหนังสือจากโครงการชลประทานจังหวัดนครปฐมก็เป็นการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับเทศบาลเมืองไร่ขิงก็ได้นำข่าวเนี้ยมาประชาสัมพันธ์ให้พวกเราได้ทราบกัน และยังไม่ต้องวิตกกังวล หรือว่าตกใจแต่อย่างใดนะครับ ให้เตรียมตัวนะครับเฝ้าระวังเกี่ยวกับ2ฝั่งนะครับริมแม่น้ำท่าจีนที่อยู่แนวนะครับนอกคันน้ำแล้วก็ในพื้นที่ลุ่มต่ำก็ให้ประชาชนเนี่ยที่มีความเสี่ยงนะครับบ้านที่มีความเสี่ยงเนี่ยเก็บของขึ้นที่สูงเอาไว้ ซึ่งเป็นเรื่องประจำทุกปีที่นะพี่น้องประชาชนที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็เก็บของขึ้นที่สูงอยู่แล้ว ก็ขอให้ นะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับโดยการประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันว่าทางโครงการชลประทานจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้มีหนังสือแจ้งเตือนมายัง3อำเภอนะครับอำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพรานวันนี้เทศบาลเมืองไร่ขิงก็ได้นำข่าวนี้มาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ก็ขอย้ำว่าพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เราเนี่ยยังไม่ต้องวิตกกังวลแต่อย่างใดแต่ขอให้มีการเตรียมตัวรับมือเอาไว้นะครับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดถ้าหากไม่เกิดเหตุก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าน้ำมาปริมาณที่สูงขึ้นนะครับเรามีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็อยู่ในขั้นที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลไปมากกว่านี้เพราะว่าในปีนี้ปริมาณน้ำฝนที่ตกในเขตพื้นที่เราเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยเพราะว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาของทุกๆปีนะครับจะมีการ เตรียมแนวกั้นกระสอบทรายในแต่ละพื้นที่ในแต่ละหมู่แต่ละชุมชนและเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ปีนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการ ตั้งแนวคันกระสอบทรายแต่อย่างใดเลยเพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาน้อยแล้วก็มีการระบายน้ำนะครับน้อยอย่างมากหรืออาจจะมีการผันเปลี่ยนทางน้ำไปในทิศทางอื่นนะครับก็เป็นไปได้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์เอาไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ